สวัสดีครับวันนี้นะฮะพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการถ่ายรูปสาวด้วยกล้องฟิล์ม EP ที่ 10 นะครับผมวันนี้มีพิธีกรพิเศษนะครับก็คือคุณแม่ของผมเอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคนะฮะวันนี้ก็นดีมติดภารกิจนะเลยไม่ได้มาด้วยนะครับก็เอาคุณแม่มาเป็นพิธีกร
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมแล้วนี่เราอยู่กับนางแบบ EP นี้ของเรานะครับก็คือน้องปุกกี้นั่นเองนะครับผมนะ
สวรรค์ของเด็กอ้วน
จะให้น้องแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุกกี้ค่ะ อายุ 26 ปีค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
เก่งมากค่ะ
โอ้เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วย
<chuckles>
วันนี้นะฮะเราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สวน I love flower farm ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่เนาะเป็นสวนดอกไม้ซึ่งเขาจะปลูกดอกไม้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ปลูกเพื่อเป็นการส่งออกด้วยนะครับปลูกเพื่อขายด้วยแต่ว่าตอนนี้มันไปหน้าหนาวละดอกไม้บางดอกก็จะเริ่มเหี่ยวเฉา
อ๋อส่งออกด้วยนะคะ ค่ะอากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะค่ะ
อากาศเริ่มร้อนนะครับร้อนไหม
<chuckles>
หิวไหม
นิดนึงค่ะ
ไปหมูทะ
<chuckles>
อย่างวันนี้เนี่ยเราก็มากับฟิล์มหนังเหมือนเดิมนะครับน้องเคยถ่ายกล้องฟิล์มไหม
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยถ่ายกล้องฟิล์มเนาะฟิล์มก็คือการถ่ายในสมัยก่อนคือถ่ายเราจะยังไม่เห็นภาพนะแม่เคยถ่ายรูปฟิล์มไหม
เคยค่ะเรียนมาด้วย
อ๋อเรียนมาด้วย
ค่ะ
เรียนมาว่าไงมั่งเขาสอนแม่ว่าไง
ก็ อ๋อมันเป็นภาพนิ่งเนาะสมัยก่อนมันมีทั้งฟิล์มแบบธรรมดาแล้วฟิล์มสไลด์ด้วยนะเพราะว่า
เป็นภาพนิ่ง อ๋อฟิล์มสไลด์
แม่จบทางด้านเกี่ยวกับสื่อการสอนเนาะ
นิเทศศาสตร์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาสอนแม่ถ่ายรูปป่ะ
สอนค่ะเรียนมาด้วยเช่นกัน
เหรอแต่ตอนนี้ลืมไปแล้ว
ก็มีบ้างนิดหน่อย มันก็จะมีแบบว่า
<laughs>
อะไรนะ ต้องรู้จักปรับ shutter speed บ้างอะไรบ้างเงี้ยนะคะค่ะก็มีบ้าง
อ๋อโอเค แต่ก่อนเราถ่ายรูปฟิล์ม
แสงเงาอะไรพวกเนี้ยเนาะ
เนาะรูปฟิล์มก็คือเราจะไม่ได้ถ่ายกันแบบเดี๋ยวนี้แล้วบางทีถ่ายรูปในมือถือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดิจิตอลหรือว่ากล้องสมัยใหม่เนี่ยเป็นดิจิตอลเราถ่ายเรากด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 บางทีเป็นร้อยรูปเข้าห้องน้ำทีผู้หญิงใช่ไหมถ่ายร้อยรูปมาเลือกเอารูปเดียวใช่ป่ะ
ค่ะ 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 ใช
โอเคเรากดไปก่อนเรามาเลือกทีหลังแต่ว่ากล้องฟิล์มเนี่ยเราต้องถ่ายแล้วเราต้องดู
่ ค่ะ
moment
อือฮึ
แล้วก็กดไปเลยเพราะว่าใน1ม้วนเนี่ยมันมีแค่36รูปสำหรับฟิล์มตัวนี้นะ36หรืออาจจะมากกว่าน้อยกว่าเพราะว่าเป็นฟิล์มหนังมันขึ้นอยู่กับการโหลดฟิล์มเข้าม้วนบางทีมันอาจจะได้มากกว่า36หรือว่าอาจจะขาดไปครึ่งใบอะไรประมาณนี้ต้องมาดูกันซึ่งมันก็เป็นความสนุกของการถ่ายรูปฟิล์มกันแล้วเพราะเราจะยังไม่เห็นผลงานนะครับเราต้องคอยมาดูว่าล้างออกมาเป็นยังไงแล้วก็สีสันมันก็จะไม่เหมือนกับดิจิตอลซึ่งวันนี้กล้องที่จะเอามาใช้นะครับก็คือ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
EOS 5 ซึ่งเราใช้กันบ่อยแล้วนะดีมก็เคยถ่ายตั้งแต่ EP แรกที่ขุนวางนะครับแล้วก็ผมมาไปถ่ายที่แม่ข่าด้วย EOS 5 แล้วก็ตอนนี้กล้องนะดีมได้แยกร่างไปเรียบร้อยแล้วผมก็เลยได้ไปถอยกล้องใหม่มานะครับแล้วก็เอามาใช้เอาไปลองมาแล้วโอเคใช้ได้นะครับลองไปถ่ายน้องๆ CGM มาแล้ว
อือฮึ
นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเอามาออกงานเลยกับฟิล์มหนังชื่อฟิล์มอ่ะจริงๆอ่ะจำไม่ได้แต่ว่าร้านเขามาตั้งใหม่ชื่อว่าฟิล์มกวนตีน
โอ้
นะครับ
<chuckles>
ร้านจะเป็นฟิล์มกวนๆหน่อย
ทำไมตั้งชื่ออย่างไง อ๋อ
For Fun Film นะ ฟิล์มกวนตีน
อ๋อ
ซึ่งเหมาะกับ ISO 50 มั้ง
อือฮึ
เพราะว่าตั้งชื่อรุ่นว่า 50D 50 100 อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งเราเอามาถ่ายกันในช่วงที่มีแสงเนาะช่วงเย็นๆสวนดอกไม้ก็น่าจะ work โอเค แล้วก็กับเลนส์วันนี้ก็เป็นเลนส์ 85 f 1.2 ยิ่งทำให้รับแสงได้เพิ่มมากขึ้นถ่ายออกมาสวยแน่นอนหรือเปล่า ไม่รู้มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
ค่ะนางแบบนั่นใจเนาะโอเค
มั่นใจในกล้องไหมครับ
มั่นใจค่ะ
ค่ะ
มั่นใจใน รุ่นล่างไหมครับ
<laughs> มั่นใจค่ะ
โอเค
โอเค
ดีมากงั้นเดี๋ยวพร้อมละเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยไปเราเดินเข้ามาในสวนนะครับ ตรงเนี้ยข้างหลังเราเนี่ยเป็นทุ่งดอกกุหลาบใช่ไหมใช่ดอกกุหลาบปะมีกุหลาบกุหลาบขาวกุหลาบชมพู
ค่ะ
นะฮะก็มีแบบ แห้งบ้าง หรือว่ากำลังออกดอกบานสวย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4:30 กว่าๆจะ 4:40 อะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
นะแล้วก็แดดมันก็ค่อนข้างแรงด้วย ซีนแรกที่เราจะใช้เลยเนี่ยก็จะเป็นซีนย้อนแสง ซึ่งเป็นซีนที่เรียกว่าถ่าย portrait เนี่ยได้สวย จะเป็นเทคนิคในการถ่าย portrait แต่ว่าในสภาพแดดแรงอย่างเงี้ยอาจจะมีการมันย้อนแสงอ่ะหน้าจะดำ
กลัวนาง กลัวนางแบบเป็นลมมากเลยค่ะตอนนี้
นางแบบรายการนี้อดทนทุกคนเคยมี EP หนึ่งต้องส่งยาไปให้
จริง
นะฮะเราก็เลยจะแนะนำอุปกรณ์พิเศษก็คือ reflect อ่ะลองขยับ reflect เข้าไปหาน้องหน่อยครับ หน้าก็จะขาวขึ้นมาทันทีนะครับผม โอเค เพราะว่าแสงมันสะท้อนมาตรงนี้เนาะ
ค่ะ
แสงมันสะท้อนมาแล้วก็สะท้อนกลับเข้าไปหาหน้า โอเค เราจะถ่ายตรงนี้เป็นรูปแรกก่อน วันนี้ไม่ต้องซีเรียสเรื่องมุมเรื่องดอกไม้อะไรเลย เพราะว่าการเปิด f 1.2 เนี่ย มันจะทำให้ข้างหลังเนี่ยละลายหายไปหมด พร้อมยัง พร้อมแล้วนะ พร้อมนะครับ 1 2 3เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่ลืมวัดแสง <laughs> แส
แสงมันจ้ามาก
งมันเยอะไป อ่ะ เอาใหม่นะ 1 2 3โอเค รูปแรกผ่านไปแล้วนะครับ ขออีกมุมด้านนี้แล้วกัน เอาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอถ่ายแนวนอนนะ โอเค ลืมบอกวันนี้ธีมรายการก็คือสวนดอกไม้สวนดอกไม้ของเรานี่แหละ
ค่ะ
เพลงก็น่าจะเกี่ยวกับดอกไม้แต่ยังไม่ได้แต่งนะ
อ๋อ
แต่เราจะถ่ายฟุตไปก่อนนะครับ
ค่ะ อืมน่ารักค่ะ
น้องมั่นใจด้านไหนครับ โอเคดีมาก 1 2 3โอเคไป ตอนนี้ผ่านมา2ใบนะ ทั้งหมดมี 36ใบ
อ๋อไม่เป็นไร
ให้เดี๋ยวให้แม่ช่วยก็ได้
ยาเจ้าชู้ติดกระโปรงน้องเต็มเลยค่ะ
<laughs> ย่าอะไรนะ
ยาเจ้าชู้เขาเรียกยาเจ้าชู้
เขาเรียกย่าเจ้าวันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาครับ
เขาเรียกอะไร
น่าให้ดูหน่อย
นิ่มดีใส่สบาย
อันนี้ที่ขายใน TikTok ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ของแท้เปล่า ไม่แท้เหรอ
ไม่แท้ไม่แท้
เอ้า ก็เขาบอกว่าของแท้ไม่ใช่เหรอปกติ อ่ะโอเคไม่เป็นไรป่ะไปต่อตอนก่อนจะมาเนี่ยตอนที่พี่ทักไปถามน้องไม่มั่นใจเรื่องรูปร่างใช่ไหมพี่เลือกสถานีมันที่เนี้ยมาเนี่ยเพื่อให้สามารถที่จะบังส่วนล่างได้
ไม่พอพี่เห็นน้องกับแม่
<laughs> มั่นใจขึ้นมาเลย
น้องโอเคเลย <laughs> มั่นใจในรูปร่างขึ้นมา
ไม่ต้องไม่มั่นใจนี่ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องเข้าไปอยู่ข้างในแล้วพี่จะถ่ายมาตอนนี้ อันนี้เป็นฉากตามแสงนะครับฉากตามแสงไม่ต้องใช้ย้อนแสงละ
เออสวย ค่ะสวยมากสวยมาก
โอเคมองกล้องนะจ๊ะ1 2 3 โอเคขออีกรูปหนึ่ง 1 2 3โอ้ อ้าวทำไมมองกล้องแล้วหลบตาล่ะ
แดดมันร้อน
โอเคเป็นไงบ้างถ่ายมาตอนนี้4ใบละ
ยังไม่เห็นรูปเลย
<laughs> ดูไหม
<laughs> ยังไม่เห็น
ไม่ได้นะ
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องดูตอนล้างเหนื่อยไหม
ยังค่ะ
กล้องฟิล์มไม่เหนื่อยเนาะโอเคแต่ว่าน่าจะเหนื่อยกว่าดิจิตอลนะโอ้ได้ข่าวว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์นี่ทำงานเกี่ยวกับอะไร
จะทำเกี่ยวกับการทำแลบค่ะปฏิบัติค่ะ
ทำแลบ
ก็คือเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือเกี่ยวกับแลบวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
แสดงว่าอย่างนี้เนี่ยต้องเก่งเคมีใช่ไหม
พอได้นิดหน่อยค่ะ
พอได้นิดหน่อย <laughs> เคมีเนี่ยเรียนเกี่ยวกับสถานะใช่ไหมพวกแก๊สของแข็งของเหลวแต่อยากรู้อะว่าเรียนอะไรถึงจะเกี่ยวกับสถานะของเรา
เข้าใจละ
ได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่นะโอเคโอเคจำนะจำนะ
ได้อยู่ได้
โอเคจำแล้วไปใช้โอเคป้าถ่ายรูปต่อ ตรงไหนสวยนะน้องตรงนี้นะตรงนี้มีไอเดียอยากถ่ายแบบไหนครับ
ถ่ายกระจกค่ะแบบสะท้อนหลังแล้วก็เห็นหน้าในกระจก
โอเค ได้เลยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ได้เลยอันนี้น้องเป็นคน request เองนะครับผมปุกกี้พร้อมยัง1 2 3โอเคขออีกรูปหนึ่งนะครับปุกกี้ยืนด้านนี้หน่อยด้านนี้หน่อยโอเคโอเค ตัวมันเข้าไป <laughs> 1 2 3โอเคสวยงามไปเดี๋ยวเราถ่ายขอตรงนี้หน่อยเนาะเขาเรียกว่าเป็น แลนด์มาร์คของที่เนี้ย
เป็น ใช่
ยืนขึ้นไปข้างบนเลยโอเคอ่ะโอเคนั่นแหละเดี๋ยวผมจะถ่ายไปจะไกลนิดนึงนะเพื่อที่จะให้ได้ระยะนะครับยิ้มนะครับ1 2 3โอเคขออีกรูปหนึ่งครับระยะ85ถ้าจะเก็บข้างหลังเนี่ยมันจะต้องถอยไกลนิดนึงอย่างที่นานาทุกคนทราบกันดี1 2 3โอเคอ่ะ เรียบร้อยตรงนี้เป็นทุ่งดอกสีเหลืองนะครับดอกอะไรแม่
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ้าวเขาไม่มีติดไว้เหรอ
อ๋อไม่เห็นมีเลย
อ้าวไม่รู้ <laughs> นางแบบทราบไหมครับไม่รู้เหมือนกันโอเค
เออถ่ายแล้วถาม Google ได้เดี๋ยวดูก่อน
ถ่ายแล้วถาม Google ได้เดี๋ยวนี้น้องจะเด็ดดอกไม้ออกมาแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่
อ่า เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวจะถาม
<laughs> น้องจะทำท่าในการดมดอกไม้มีกลิ่นไหม
Google
<laughs> 1 2 3โอเคเดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งนะครับ1 2 3โอเค เครียดอะไรหรือเปล่า <laughs> เราเล่นไป
เขาบอกว่าดอก
เยี่ยมมาก
Mimulus tiger monkey ว่ะ
เหรอ
อ่า
พี่มิวลัส tiger monkey ไหนแม่ทำไง
อ๋อ นี่ไงคะพอนั่นมันก็จะนี่แล้วก็มันก็จะบอกค้นหาใช่ไหม
ใช่ป่ะ tiger ป่ะ
อ่า
tiger อย่างเหรอ
tiger monkey
tiger monkey
คือ Mimulus เนี่ยแล้วก็มา slash tiger monkey ก็อ่านตามเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคนะฮะชื่อยากเนาะ
หรือไม่รู้นะบางทีมันอาจจะอ่านไม่ถูกก็ได้อีกอันหนึ่งบอกแมคคาโดเนีย
แมคคาโดเนียที่เป็นถั่วเหรอแม่
เอออันนั้นมันแมคคาเดเมีย
อ๋อ <laughs> วาเลนไทน์นี่ได้ดอกกุหลาบไหมครับ
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้ดอกกุหลาบเลยอ่ะเดี๋ยวโซนเนี้ยโซนดอกกุหลาบ
ลองดูว่าไม่ถึง
นะฮะถ้าอยากได้ก็ เด็ด <laughs> ไม่ได้นะไม่ได้ห้ามตอนนี้รูปที่10นะครับผ่านมาแล้วกำลังจะถ่ายรูปที่11นะพร้อมไหมจ๊ะ1
<laughs>
2 3ไม่สวยพี่ไม่ชอบรูปนี้ขอโพสท่าใหม่
ต้อง
<laughs> น้องเอียงตัวด้านอีกตัวนิดหนึ่ง โอเคได้เลยยิ้มหวานค่ะ1 2 3โอเคเดี๋ยวก่อนขออีกรูปหนึ่งโอเคนั่นแหละสวยนี่นะฮะค่ายไหนสนใจติดต่อไปเป็นนางเอกได้เลยนะฮะ น้องหน้าสวยมากน้องหน้าสวยเกินแบบนี้พี่จะต้องให้ลดความสวยลงหน่อยให้มีดอกกุหลาบมาพาดหน้า
ชอบสีแดง
<laughs> โอเคยิ้มเด้อ1 2 3โอเคปะ ต่อ
ถ้าไม่ถ่ายตรงที่มันรับแดดหน่อยอะ
แม่เขาจะให้ถ่ายตรงที่รับแดดครับผม
เขาไม่รู้ทางหน้าข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังดีกว่า
ว่าตรง ข้างหลังถ้าจะดีเนาะอยู่ในดงดอกไม้เนี่ย
โอเค โอเค
อย่างเงี้ยดูแสงสวยกว่าหน่อยนะ
แสงสวยนะ แม่บอกว่าแสงสวยเดี๋ยวเราลองดูว่า
นางแบบก็สวยค่ะ
จะสวยหรือเปล่า
เนี่ยภาพมันจะอยู่หน้านางแบบอยู่ใน เหมือนอยู่ในดงดอกไม้
1 2 3โอเคขอแนวตั้งอีกหนึ่งรูปนะครับ1 2 3โอเคปะ เรียบร้อยอันนี้น่าจะเป็นดอกแดนดีไลออนป่ะไม่น่าใช่นะแม่รู้จักแดนดีไลออนไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ที่ว่ามันเนี่ยเขาเนี่ยถ้าสมมุติมันเป็นกีบอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็จะปล่อยลูกออกมาไปแล้วมันจะไปโตตามที่อื่นๆเงี้ย
อ๋อ อ้าวเหรอ รู้จักแต่ สมัยก่อนอ่ะเขาเรียกดอกกระดาษอะไรนะ
ดอกกระดาษอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถ่ายน้องต่อดีกว่านะครับเมื่อกี้มองกล้องหน่อยครับ <laughs>
<laughs> ลืมไม่ไหวแล้ว
มือตาไม่ไหวโอเคไม่ต้องมองก็ได้
อย่างงั้นก็สวยสวยลูกอันไหนไม่ไหวก็บอกช่างภาพนะไม่งั้นเขาไม่รู้
โอเค 1 2 3โอเคขออีกรูปหนึ่งครับเราทำอะไรดีเราทำอะไรดี <laughs> โอเค1 2 3โอเคเรียบร้อย
เห็นเขาบอกว่าชื่อดอกกิลาเดียแกนดิฟอร่านะคะ สกุลเดือนฉายค่ะถ้าเป็นของไทยเนี่ยนะคะ
อันนี้เหรอแม่ไม่ใช่แดนดีไลออนเหรอ
คือ ไม่ใช่อะค่ะ
อ๋อ แสดงว่าพูดไปเมื่อกี้ผิดหมดเลย
<laughs>
<laughs> เดือนฉาย
ค่ะเมล็ดเดือนฉายเนี่ย
เมล็ดเดือนฉายเนาะอ่ะพุกกี้คาดว่าถ่ายมาเมื่อกี้เนี่ยคาดว่าได้กี่ใบละ
น่าจะ10กว่าใบ15ใบ
5ใบเหรอเฮ้ยเกือบถูกได้16ใบโอ้โห
เก่งมาก
ใกล้เคียงนะฮะอย่างเรื่องยานี่พอได้ไหมพี่ไปหาหมอมาเนี่ยหมอให้ยามา3เม็ดให้กิน1เม็ดทุกครึ่งชั่วโมงอยากรู้ว่ากี่ชั่วโมงพี่จะกินยาหมด
อีกรอบได้ไหมคะ อีกรอบได้ไหมอีกรอบได้ไหม
หมอให้ยามา3เม็ดหมอให้พี่กินครั้งละ1เม็ดทุกครึ่งชั่วโมง
ครั้งละ1เม็ดทุกครึ่งชั่วโมง
ใช่ ทุกครึ่งชั่วโมงอ่ะต้องกิน1เม็ดแล้วอยากถามว่ากี่ชั่วโมงยาจะหมด คิดดีๆ
3 เม็ดครึ่งชั่วโมง1
1 ชั่วโมงแน่ใจ ถูกต้องโอ้โหเก่งมากเก่งมากทำไมถึง1 ชั่วโมงครับ
ครั้งละ1 เมตรทุกครึ่งชั่วโมงแล้วก็มีแค่
สาม
3 เมตร
อ่า
สมมุติเราเริ่มตอนเที่ยง
เริ่มตอนเที่ยง
เม็ดแรกเม็ดที่สอง
เม็ดที่2เที่ยงครึ่งเม็ดที่3บ่ายโมง
อืม
เที่ยงถึงบ่ายโมงใช้เวลา1 ชั่วโมงเก่งมากโอ้โห
1 ชั่วโมง
นี่นะฮะนักวิทยาศาสตร์ของแท้ปะถ่ายรูปต่อ
มึน
ต่อไปนะฮะเราจะถ่ายรูปตรงนี้จะเป็นระยะไกลตรงนี้จะเป็นทุ่งตรงกลางไม่มีดอกไม้อะไรเดินออกมาจะก็เป็นกลางก็จะถ่ายให้เห็นข้างหลังเนี่ยเป็นอะไรนะสิ่งปลูกสร้างอันนั้นแหละนะครับ มา1 2 3โอ้โหแสงสวยมากเพราะว่ามันย้อนแสงนะครับเดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ผมกับ
ผมน้องสวยมาก
ค่ะ
ใช้ยาย้อมยี่ห้ออะไรคะ1 2 3โอเคปะ แม่นี่ดอกอะไร
ค่ะเห็นเขาบอกว่าดอกบลูซันเวีย
บูซันเวีย
ค่ะ ค่ะคล้าย
เอาไม่ใช่ลาเวนเดอร์เหรอ
คล้ายลาเวนเดอร์แต่เดี๋ยวต้อง
กลิ่นมันก็คล้ายๆนะใช่ไหม
คงสายพันธุ์ตระกูลเดียวกันมั้งคะ
คล้ายๆแป้งงูอ่ะสีม่วงอ่ะแป้งตังงู
<laughs> อ๋อแป้งโอ้ค่ะ
ไม่ใช่เหรอเป็น blue อะไรนะ blue salvia
บลูซันเวียค่ะ
อ๋อ โอเคนะฮะไม่รู้ Google หรือว่าเราผิด
เดี๋ยวต้องถามเจ้าของสถานที่อีกทีหนึ่งก่อน
เจ้าของก็ไม่มาเดินกับเรานะโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาใน
ค่ะ
ทุ่งของดอกไม้สีม่วงเราจะถ่ายย้อนแสงอีกแล้วนะครับโอเคแสงมาทางนี้นะเดี๋ยวขอ reflect เข้ามาข้างหลังเนี่ยจะเรียกว่าลายล้อมไปด้วยดอกไม้เลยนะฮะ
ค่ะ
1 2 3โอเคสวยงามมากขออีกรูปนึงนะครับตัวอ่อนหน่อยลูก1 2 3โอเคสวยงามมากป่ะเราออกจากทุ่งนี้กันดีกว่าเดี๋ยวแมงจะมา
อืม
เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะสั่งน้องให้เข้าไปในทุ่งลาเวนเดอร์นะฮะเราจะเก็บภาพระยะไกล1 2 3โอเคเดี๋ยวขออีกรูปนึงนะครับเดี๋ยว1 2 3โอเค
เออ
ได้ข่าวว่าเรื่องกินนี่ก็ยืนหนึ่งเลยเรื่องอาหารนี่ได้ไหมได้ไม่พลาด
ไม่พลาด
นะฮะชอบกินสุกี้ไหม
ชอบค่ะ
สุกี้นะมีร้านสุกี้หนึ่งที่เขาชอบใช้แบบพวกแรงงานต่างด้าวเนี่ยมาทำงานในร้านสุกี้ผีน้อย
ตีน้อย
อ๋อโอเค ถ่ายรูปต่อดีกว่าโอเคขอเอียงหน่อยจ้ะ1 2 3โอเคสวยมากอ่ะขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่งอยากฮิปเตอร์ไหมฮิปเตอร์ต้องทำยังไงฮิปเตอร์ต้องถ่ายรูปยืนตรงยืนตรงนะฮะนี่คือฮิปสเตอร์นะครับผมแต่เราไม่ได้ถ่ายโทน street ให้น้องนี่ยืนอย่างนี้เคยเห็นว่าที่เขาถ่ายกันนะ นั่นแหละเนี่ยฮิปสเตอร์นะฮะของแท้1 2 3โอเค เรียบร้อยฮะเอาอีกไหมเอาอีกไหม ไม่เอาละ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ตรงที่ดอกแอนเทอรินัมโปโตแม็กนะคะ
อือฮึ
ใช่
ทำอะไรครับ
ไม่เข้า
แกงเข้าตาโอเคเราจะมาถ่ายตรงนี้แหละเนาะ
โอเค
น้องปุกกี้นะฮะแกล้งน้องโอเคอันนี้ใบอะไรเนี่ยใบบัวบกป่ะไม่น่าใช่นะ
เออ
ไม่น่า
ดอกนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆเวลาเราถ่ายเราจะได้อารมณ์เหมือนเคยดูการ์ตูนจิบิป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอพวกไอ้ Spirited Away พวกอะไรเนี่ยไม่เคยดูอ่ะ
ตูริโอที่
อ๋อโอเคไม่ค่อยดูการ์ตูน
เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะเขาเคร่ง
อ๋อขอโทษครับ อ่ะ ไป เรากำลังจะบอกว่าเราจะได้ภาพโทนแบบนั้นนะครับโอเคป่ะเราเดินเข้ามากันเลยดีกว่าโอเค หันข้างลูก 1 2 3
แดดมาทางนั้นเลยอ่ะ แต่แดดสงสารนะ
โอเค ตรงนี้ก็เรียกว่าจะเป็นกึ่งย้อนแสงนะฮะแสงก็จะมีมาที่หน้านิดนึงนะครับซึ่งผมก็ต้องเข้าไปอีกแล้วเดี๋ยวฝากสวนดอกไม้นะช่วยทำทางเดินให้มันกว้างกว่านี้หน่อย <laughs> ดีไหมลูก
โอ้มุกนี้ได้ค่ะมุกนี้ได้
ดีเนาะโอเคหันข้างหน่อยโอเค
สวยมากค่ะ
นั่นแหละเอามองกล้องค่ะ1 2 3โอเคขออีกรูปหนึ่งครับหันหน้ารับแสงเลยลูกโอเคได้เยอะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้รูปนี้สวยมาก
อย่างเงี้ยแหละ1 2 3โอเค น้อง หอมดอก1 2 3โอเคไม่ต้องเก่งผ่อนคลายผ่อนคลาย เดี๋ยวขออีกรูปนึงนะอยากได้แสงขอไปช่อที่ ขอไปข้างหลังดีกว่ามันจะมีแสงกล้องฟิล์มมันจะถูกกับแสงนะฮะ1 2 3โอเคขออีกรูปนึงครับ1 2 3โอเค มันจะมีซีนหนึ่งอะที่นี่นะที่คราวแล้วอะมา survey เนาะก็คือการที่ถ่ายไปข้างหลังแล้วมันจะเห็นทุ่งเยอะมากแล้วก็เห็นบ้าน จะสวยมากเนาะเดี๋ยวพี่จะให้ปุกกี้เดินเข้าไปตรงกลางนี้แล้วพี่ก็จะเข้าตรงนู้นแล้วก็จะถ่ายเข้าไปโอเค จังหวะตรงนี้นี่เป็นเรียกว่าย้อนแสงหนักจัดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพของ EOS 5 กันนะฮะว่าจะสามารถสู้แสงได้แค่ไหน1 2 3โอ้โหย้อนแสงหนักมากแบบแทบไม่เห็นนางแบบนะฮะเดี๋ยวขอสลับที่แป๊บ1 2 3โอเค ขออีกใบหนึ่งครับ1 2 3โอเค เรียบร้อยตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมด33ใบเดี๋ยวถ่ายทีมงานกันดีกว่าเนาะ ติดไหม เนี่ยแสดงว่าหน้าพี่ชัดแล้วอุ้ย <laughs> ถ่ายไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้อย่าเพิ่งกด
อ๋อ
หมายถึงว่าถ้ากดครึ่งหนึ่งปุ๊บแล้วค้างไว้นะแล้วถ้าสมมติเราอยากให้หน้าพี่ไปอยู่ตรงไหนของเฟรมเราก็เลื่อนเอาเข้าใจป่ะเลื่อนในระนาบเดียวนะถ้าเลื่อนอย่างเงี้ยมันจะหลุดโฟกัสเนอะต้องเลื่อนในระนาบเดียวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายนะ <laughs> เดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้ฟิล์มจะหมดละเดี๋ยวจะให้ถ่ายทีมงานเนาะโอเคเข้าใจวิธีการโฟกัสแล้วเนาะ โอเคน้องเลือกเลยอยากให้ทีมงานอยู่กับฉากตรงไหน ตรงนี้ ทุก EP น้องถ่ายชัดหมดนะจริง <laughs> ให้สัญญาณด้วย โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาดูกันว่า EP นี้น้องจะชัดหรือเปล่า <laughs> โอเค อย่างสังคมนี่ได้ไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเนาะอย่างเรื่องเมืองหลวงนี่รู้ประเทศไทยเมืองหลวง
กรุงเทพมหานคร
ลาว
เวียงจันทร์หรือเปล่า
โอเค กัมพูชา
ไม่แน่ใจ
ประอะไร ประ พนมเปญ
ปนม
<laughs> พนมเปญโอเคไม่เป็นไรนะฮะแต่เรามีคำถามที่ลึกกว่านั้นรู้จักกรุงมะนิลาไหม
อยู่ฟิลิปปินส์
เป็นเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์อยากรู้ว่ากรุงมะนิลาเนี่ยแต่ก่อนชื่ออะไรมองกล้อง
มาริซอนค่ะลามาริลาแต่ต้นเป็นมาริซอนพอแตกใบอ่อนเป็นมาริลา
พอแตกใบอ่อน มะนิลาเฮ้ยเก่งมากเลยโอ้โหสุดยอดใบสุดท้ายแล้วน้องอยากถ่ายตรงไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้นะให้พี่ถ่ายเข้าไปข้างในนี่หรือว่าถ่ายจากตรงไหนเอ่ย
สะท้อนนี้มาได้
สะท้อนนี้เข้ามานะน้องจะโดนหน้าคือน้องหน้าสวยเกินอ่ะก็ต้องมีอะไรบังนะฮะเพื่อให้ลดความสวย1 2 3โอเคกล้องกอแล้วนะฮะได้ยินเสียงไหมครบ36ไปพอดีเลยนี่นะฮะดูการกอนะฮะจาก17 16นะฮะ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นรวมถึงผมด้วยนะฮะผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ร้านขนมที่เมื่อก่อนให้เยอะก็คือผึ้งน้อย
เป็นไงสุดยอด เหนื่อยไหมวันนี้อุ้ยหาแม่เข้ามา
สบายสบายค่ะ
สบายสบายเนาะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับการมาเที่ยวสวน I Love Flower Farm
อ๋อดีค่ะบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีนะแล้วแมงอะไรมันเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคแม่เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
ค่ะ ก็ได้ชมบรรยากาศดอกไม้
ชมบรรยากาศดอกไม้อ่ะ
หลายๆโซนนะคะ
EP นี้เป็น EP ที่10นะครับเดี๋ยวก็จะมี MV ตามมาเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นเพลงเกี่ยวกับดอกไม้แหละคราวนี้นะก็จะมาในโทนเย็นๆหน่อยถึงแม้ว่าตอนนี้จะหมดฤดูหนาวไปแล้วก็ตามนะครับ อยากให้ปุ๊กกี้ฝากสถานที่หน่อย
ตรงนี้นะคะเป็นสวน I Love Flower Farm ค่ะอยู่ที่แม่ริมค่ะ
อยู่ที่แม่ริมเนาะปักหมุดมาเลย
ปักหมุดมาเลย
ค่ะ
นะครับช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดแล้วนะครับปีหนึ่งอาจจะเปิดแค่ช่วงนี้ถึงประมาณสิ้นเดือนกุมภารีบมาเที่ยวกันตอนนี้ดอกไม้ก็มีทั้งสดแล้วก็เหี่ยวบ้าง <laughs> แล้วแต่นะครับแต่ถ้ามาช่วงหนาวๆเนี่ยเราจะได้แบบสดๆกัน
ค่ะ
นะครับทั้งสวนเลยเนาะให้น้องปุ๊กกี้ฝากผลงานฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ฝากติดตามช่องทาง TikTok ค่ะปุกกี้ชอบกินโกโก้ค่ะ IG ค่ะเจ้าปุกกี้ค่ะ JAOPWOKKY ค่ะ
โอเคนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากนะฮะเดี๋ยวรูปออกมาเป็นไงไปดูกันนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย